สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่อง My Happy Ending ตอนที่ สิบ ย้อนกลับไปเมื่อคืน รถของสามีนางเอก ถูกขับเข้าไปจอดทิ้งไว้ที่โรงงานร้างแห่งหนึ่ง และในเช้าวันต่อมา ก็มีคนไปพบศพของสามีนางเอก นอนเสียชีวิตอยู่ภายในรถ ซึ่งหลังจากตำรวจตรวจสอบก็พบว่ามีรอยแผลอยู่ที่ข้อมือของสามีนางเอก จึงสันนิษฐานว่าเขานั้นถูกบังคับให้ดื่มยาพิษเข้าไป ในปัจจุบันนางเอกก็ได้ถูกพาตัวมาดูศพของสามี ทำให้เธอนั้นช็อกมาก ร้องไห้ออกมาอย่างหนัก จากนั้นเธอก็ถูกนำตัวไปสอบสวน ตำรวจกล่าวว่าพบร่องรอยของยาฆ่าแมลง อยู่ภายในขวดน้ำบนรถของสามีนางเอก ซึ่งมันดูคล้ายกับเคสของแม่นางเอก ที่ถูกส่งตัวไปโรงพยาบาล หลังจากที่เธอนั้นดื่มยาฆ่าแมลงเข้าไป แถมตำรวจยังสืบพบด้วยว่า นางเอกก็เคยไปซื้อยาฆ่าแมลงมาเมื่อไม่นานมานี้ทำให้ตำรวจสงสัยว่า ซี อี โอ อย่างเธอทำไมถึงต้องไปซื้อยาฆ่าแมลงด้วยตัวเอง คุณซื้อมันมาทำไมล่ะครับ แต่ไม่ว่าตำรวจจะพูดหรือถามอะไร นางเอกที่สติหลุดก็ยังคงเงียบ ไม่ปริปากพูดด้วยสักคำ ก่อนทนายที่พระเอกส่งมา จะเดินเข้ามาภายในห้องสอบสวน และพูดปกป้องนางเอก กล่าวว่านางเอกถูกจับมา ทั้งๆที่ไม่มีหลักฐานอะไรที่เชื่อมโยงกับคดีเลย ในเวลาเดียวกัน ประธานควอนก็ได้มาประชุมกับเหล่าผู้บริหารในบริษัทของนางเอก เรื่องอาการป่วยทางจิตของเธอ และเรื่องที่เธอตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรม พวกเขาจึงตัดสินใจไล่นางเอกออกจากตำแหน่งประธานบริษัท อีกด้าน นางเอกก็ยังคงจมอยู่กับความเศร้าและความทรมาน เพราะยังยอมรับความจริงเรื่องการตายของสามีไม่ได้ ฝั่งพ่อเลี้ยงนางเอกก็ได้ไปรับหลานสาวมาอยู่ด้วย และปิดบังข่าวการตายของพ่อเธอไม่ให้เธอรู้ แต่สุดท้ายพ่อเลี้ยงนางเอกก็กลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ เมื่อเด็กสาวตัวน้อยพูดขึ้นมา ว่าเธอนั้นคิดถึงพ่อกับแม่ของเธอ พ่อเลี้ยงจึงขอให้เธออดทนรออีกหน่อย อีกไม่นานแม่ของเธอก็จะกลับมา ทางพระเอกก็ได้นัดพบตำรวจเป็นการส่วนตัว เพื่อสอบถามเกี่ยวกับความคืบหน้าของคดีสามีนางเอก เพราะเขานั้นสงสัยยุนจิน แต่ตำรวจก็บอกว่ายุนจินมีหลักฐานที่อยู่ชัดเจน ว่าในตอนเกิดเหตุฆาตกรรมเธอนั้นอยู่ที่บาร์ พระเอกจึงตั้งข้อสันนิษฐานว่าเธออาจจะใส่ยาไว้ในน้ำล่วงหน้าก็ได้ และเรื่องนี้ก็น่าจะมีผู้สมรู้ร่วมคิดด้วย เพราะหลังจากที่สามีนางเอกตาย บนรถของเขาก็ถูกทำความสะอาด ไม่พบแม้แต่รอยนิ้วมือ ซึ่งคนที่พระเอกสงสัยก็คือนำแทจู แต่ตำรวจคนนี้ก็ยังช่วยแก้ต่าง บอกว่านำแทจูอยู่กับเขาในคืนนั้น ก่อนตำรวจจะรีบตัดบทแล้วขับรถจากไป ต่อมานำแทจูก็ได้มาขวางรถตำรวจรุ่นน้องคนนั้นไว้ และต่อว่าที่เขาบอกข้อมูลพระเอกไปซะทุกเรื่อง และดูเหมือนว่าตำรวจรุ่นน้องก็อดสงสัยในตัวนำแทจูไม่ได้เช่นกัน เพราะโรงงานที่เกิดเหตุครั้งนี้ เป็นที่เกิดเหตุในคดีที่นำแทจูเคยรับผิดชอบในอดีต ในทางกลับกันตำรวจหญิงและตำรวจคนอื่นๆ ก็กำลังคุยกันถึงความเป็นไปได้ ที่นางเอกนั้นจะเป็นผู้บริสุทธิ์ แถมในรายการข้าวของของสามีนางเอก ก็ไม่มีโทรศัพท์ของเขาอยู่ในนั้นด้วย จึงเป็นไปได้ว่าฆาตกรอาจจะกำจัดไปแล้ว คืนนั้นยุนจินได้ดื่มจนเมามายยืนหัวเราะมองไปที่ภาพวาดที่น่าขนลุกเพราะมันเป็นภาพที่ชายคนหนึ่งเลือดไหลเต็มหน้าอุ้มเด็กสาวตัวน้อยไว้บนตักโดยมีผู้หญิงที่ใบหน้าบิดเบี้ยวยืนอยู่ข้างๆ เช้าวันรุ่งขึ้นขณะที่นางเอกกำลังถูกสอบปากคำอยู่นั้นเธอก็รู้สึกเครียดมากที่จำอะไรไม่ได้เลยก่อนที่จะลุกพรวดกระวนกระวายต่อหน้าทนายและตำรวจทำให้พระเอกที่รู้เรื่องนี้จากทนายภายหลังอดที่จะกังวลเรื่องอาการป่วยของนางเอกไม่ได้ ต่อมายุนจินก็ได้มาพบนางเอกและพยายามพูดคุยกับเธอแต่เธอกลับเอาแต่ล่องลอยอยู่กับความคิดที่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับสามีของเธอกันแน่ก่อนนางเอกจะหลุดจากภวังค์ถามว่ายุนจินก็คือ stalker ที่ชื่อเอมี่ใช่ไหมและก็เป็นคนที่ฆ่าสามีของเธอด้วยแต่ยุนจินก็ยังคงทำเฉยๆและปั่นนางเอกกลับไม่หยุดจนสุดท้ายก็โดนนางเอกตบหน้าส่งท้ายซึ่งในเวลาไม่นานนางเอกก็ถูกปล่อยตัวเนื่องจากไม่มีหลักฐานที่ใช้เอาผิดเธอได้แต่ในตอนที่นางเอกเดินออกมาจากสถานีตำรวจนั้นเธอก็ดันโดนนักข่าวล้อมไว้และพยายามที่จะซักไซ้เธอทว่าพระเอกก็โผล่มาและพานางเอกขับรถหนีไประหว่างทางนางเอกก็ยังคงคิดถึงการตายของสามีก่อนเธอจะขอให้พระเอกหยุดรถจากนั้นก็ลงไปยืนร้องไห้แทบขาดใจอยู่ข้างทางโทษว่าตัวเองเป็นสาเหตุที่ทำให้สามีต้องตายก่อนพระเอกจะมาส่งนางเอกที่บ้านพ่อเลี้ยงและพ่อเลี้ยงก็วิ่งออกมารับเธอด้วยความเป็นห่วงพาเธอเข้าไปพักผ่อนภายในบ้าน ส่วนพระเอกก็ยังคงนั่งอยู่ในรถหน้าบ้านหยิบป้ายชื่อซอยุนจินขึ้นมาดูและนึกถึงเรื่องราวในวัยเด็กตอนที่นางเอกมอบป้ายชื่อชื่อเก่าของเธอที่ชื่อว่าซอยุนจินให้กับเขาก่อนที่เธอนั้นจะเปลี่ยนมาใช้ชื่อซอแจวอนจนถึงปัจจุบัน ด้านประธานควอนก็ได้รับรายงานจากลูกน้องที่เขาสั่งให้ไปวางยาแบ็กซึงยูที่โรงพยาบาลว่าแบ็กซึงยูจะยังไม่ฟื้นขึ้นมาเร็วๆนี้แต่เนื่องจากตอนนี้โรงพยาบาลเพิ่มการรักษาความปลอดภัยมากขึ้นเขาจึงต้องดูก่อนว่าสามารถทำอะไรต่อจากนี้ได้บ้าง ประธานควอนจึงสั่งให้เขาคอยจับตาดูแบ็กซึงยูเอาไว้ให้ดีและต้องไม่ให้ใครรู้ถึงตัวตนของเขา ฝั่งนำแทจูก็มาพบยุนจินเพื่อถามว่าจะให้เขาจัดการพระเอกเลยดีไหมเพราะพระเอกนั้นชอบเข้ามาแส่อยู่เรื่อยแต่ยุนจินก็บอกว่าไม่ต้องและสั่งห้ามไม่ให้เขาแตะต้องพระเอกเด็ดขาด วันรุ่งขึ้นเมื่อพ่อเลี้ยงพบว่านางเอกหายตัวไปเขาก็รีบมาบอกพระเอกที่นอนอยู่บนรถหน้าบ้านทันทีพระเอกจึงรีบขับรถตามหาเธอก่อนจะได้ข้อมูลจากเลขาคิมว่าจากรายงานการทำธุรกรรมของนางเอกบอกว่านางเอกนั้นซื้อตั๋วรถบัสมุ่งหน้าไปที่ชายหาดแห่งหนึ่ง ภาพย้อนกลับไปในอดีตนางเอกตัวน้อยได้เหลือบไปเห็นว่าแม่ของเธอใส่ยาบางอย่างลงไปในนมของเธอจากนั้นแม่ก็โน้มน้าวให้นางเอกดื่มทำให้นางเอกรู้สึกง่วงนอนแล้วหลับไปก่อนเธอจะตื่นขึ้นมาในอาการสลึมสลือและพบว่าแม่ของเธอนั้นกำลังอุ้มเธอเดินลงทะเลอันแสนหนาวเหน็บแม่ขอให้นางเอกอดทนไว้อีกไม่นานเราก็จะมีตอนจบที่มีความสุขแล้วตัดกลับมาในปัจจุบันนางเอกได้เดินทางมายังจุดเดิมและคิดว่าตัวเองนั้นทำให้แม่ผิดหวังก่อนที่เธอจะเดินลงทะเลไป แต่ทันใดนั้นพระเอกก็ปรากฏตัวขึ้นแล้วพาตัวนางเอกขึ้นมาจากทะเลได้ทันเวลา พระเอกรู้สึกผิดหวังในตัวนางเอกมากระหว่างขับรถกลับก็ไม่ยอมพูดกับนางเอกเลยสักคำพอส่งนางเอกลงรถเสร็จเขาก็ขับรถจากไปทันทีแต่ไม่นานก็ถอยรถกลับมา นางเอกจึงแย้งว่าเธอไม่ได้ไปที่นั่นเพื่อฆ่าตัวตายจริงๆแต่เธอก็ไม่ยอมบอกอยู่ดีว่าไปทำไมพระเอกเลยบอกเธอว่าอย่าหายไปไหนโดยไม่บอกอีกก่อนนางเอกจะขอให้พระเอกช่วยดูแลลูกสาวให้เธอทีในตอนที่เธอนั้นไปจัดการกับอะไรบางอย่าง ต่อมานางเอกได้พาลูกสาวออกมาเดินเล่นลูกสาวได้ถามขึ้นมาว่าพ่อของเธอจะไม่กลับมาแล้วหรอเธออยากให้พ่อกลับมาอยู่ด้วยกันนางเอกจึงขอเวลาจากลูกสาวหากแม่พอเมื่อไหร่แม่จะเล่าทุกอย่างให้ลูกฟังนะ วันรุ่งขึ้นนางเอกได้เดินทางไปพบเพื่อนของสามีเขาได้มอบแฟลชไดรฟ์ที่สามีของนางเอกฝากไว้ให้กับเธอนอกจากนี้เขายังได้บอกกับนางเอกด้วยว่าสามีของเธอกำลังตามหาตัวพ่อแท้ๆของลูกสาวอยู่และต่อมานางเอกก็ได้พบเข้ากับบทสนทนาระหว่างยุนจินกับพ่อในวันที่แบ็กซึงยูตกตึกภายในแฟลชไดรฟ์ของสามี เวลาเดียวกันพระเอกก็ไปพบประธานควอนที่กำลังจะปิดร้านค้าของบริษัทในสาขาปูซานอ้างว่าเป็นเพราะข่าวเสียๆและอาการทางจิตของนางเอกที่ทำให้ยอดขายแย่ลงมากแถมบอกว่าการที่นางเอกลาออกไปเองมันจะเป็นผลดีกับบริษัทมากกว่า หลังจากที่พระเอกบอกเรื่องนี้กับนางเอกแล้วเธอก็ตัดสินใจลาออกตามที่พวกเขาต้องการและพระเอกก็ได้พยายามโน้มน้าวให้นางเอกยอมเข้าไปรับการรักษาในโรงพยาบาล ก่อนนางเอกจะได้รับสายจากตำรวจที่โทรมาแจ้งรายงานการชันสูตรศพของสามีว่าสามีของเธอนั้นเสียชีวิตในช่วงเวลาสี่ทุ่มถึงตีหนึ่งซึ่งเร็วกว่าช่วงเวลาที่หัวใจหยุดเต้นที่ปรากฏในสมาร์ทวอทช์ของเขา ในทางกลับกันประธานควอนก็บอกกับยุนจินว่าสิ่งที่เธอได้รับมามันเป็นเพราะเขาจัดเตรียมไว้ให้และมันก็ถึงเวลาที่เธอจะพิสูจน์ตัวเองได้แล้ว วันรุ่งขึ้นยุนจินได้ปรากฏตัวที่บริษัทนางเอกในฐานะผู้ถือหุ้นคนใหม่และพระเอกก็ได้เตือนให้ยุนจินอยู่ห่างนางเอกไว้พร้อมกล่าวหาว่าเธอก็คือคนที่ฆ่าสามีนางเอกยุนจินก็เลยถามกลับว่าทำไมเขาถึงเอาแต่เข้าข้างนางเอกทั้งๆที่เธอคือคนที่อยู่เคียงข้างเขาในตอนที่เขานั้นทุกข์ทนทรมานฉันคิดว่านายจะเข้าใจว่าเมื่อเจ็ดปีก่อนฉันรู้สึกเจ็บปวดมากแค่ไหน ต่อมาพระเอกได้เดินทางไปพบหมอโจเพื่อพูดคุยเรื่องอาการป่วยของนางเอกแต่หมอโจกลับบอกว่าเธอนั้นไม่รู้ข้อมูลเกี่ยวกับอาการของนางเอกและเธอก็ไม่ได้เป็นเพื่อนของนางเอกด้วยไม่เคยพบหน้ากันด้วยซ้ำพระเอกจึงได้โทรบอกเรื่องนี้กับนางเอกว่าเธอนั้นอาจจะมีอาการประสาทหลอนจนสร้างภาพหลอนของหมอโจขึ้นมาพูดคุยกับตัวเองทำให้นางเอกรู้สึกกลัวมากตื่นตระหนกเมื่อรู้ว่าอาการป่วยของตัวเองนั้นแย่กว่าที่คิดเธอจึงตัดสินใจเข้าพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลเพื่อให้อาการพวกนี้สิ้นสุดลงสักทีฉันไม่สามารถออกไปข้างนอกในสภาพนี้ได้ และตอนที่สิบก็จบลงเพียงเท่านี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ